ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 565 การประมูลสำหรับเศรษฐี ตอนที่ 4 เหอฉางเล่อหันไปตบบ่าชายคนนั้นเบาๆ เพื่อให้กำลังใจและพูดว่า การประมูลครั้งนี้จะนำชื่อเสียงมาให้โรงประมูลชาหลินอย่างแน่นอน ถ้าเราสามารถพาให้โรงประมูลชาหลินสูงขึ้นไปอีกขั้นได้ ด้วยยาพวกนี้แล้วก็ มันจะเป็นการที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา เจ้าต้องจำไว้ให้ดีว่า จะต้องทำให้การแสดงวันนี้โดดเด่นให้มาก การชุมนุมครั้งใหญ่ในวันนี้ เป็นเพราะยาพวกนั้น ถ้าเราสามารถทำให้พวกเขาพอใจกับผลในวันนี้ได้ พอลูกค้าคนนั้นกลับมาหาเรา ข้าจะปรึกษารายละเอียดกับเขา เพื่อดูว่าเขาสามารถจัดหายาให้เราเป็นการถาวรได้หรือไม่ ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี โรงประมูลชาหลินของเราก็จะไม่จำกัดอยู่แต่ในเมืองชาหลินเล็กๆแห่งนี้อีกต่อไป ขอรับ คืนนี้ข้าจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน ชายคนนั้นพูดอย่างมั่นใจ เขาดึงเสื้อผ้าของเขาอีกครั้งเป็นการตรวจสอบครั้งสุดท้าย ไปเถอะ อนาคตของโรงประมูลของเราจะถูกตัดสินในคืนนี้ เหอฉางเล่อมองไปยังฝูงชนที่แออัดยัดเยียดกันอยู่ที่ชั้นล่างอย่างคาดหวัง แม้ว่าโรงประมูลชาหลินจะมีชื่อเสียงในแคว้นนี้เป็นอย่างมากก็ตาม แต่พวกเขาก็ถูกจำกัดอยู่ที่นี่ โดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้าครั้งนี้ชื่อเสียงของพวกเขาแพร่ออกไปแล้วก็ ยิ่งคิด เหอฉางเล่อก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น เมื่อผู้ทำการประมูลก้าวขึ้นเวที เสียงโห่ร้องก็ดังขึ้นจากฝูงชน ดังมากจนโรงประมูลแทบแตก ผู้ทำการประมูลที่ยืนอยู่บนเวทีถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เขาเป็นผู้ทำการประมูลของโรงประมูลชาหลิน และเขาก็ภูมิใจในการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วของตัวเอง แต่เมื่อเห็นฝูงชนที่ส่งเสียงดังอึกทึกอยู่ตรงหน้า เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขาอ่อนนิดหน่อย อูเสวียที่นั่งอยู่ในห้องส่วนตัวที่ชั้นสอง นางมองภาพเหตุการณ์ด้านล่างด้วยสายตาที่นิ่งสงบ ก่อนอื่น ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงประมูลชาหลิน วันนี้ข้าเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติของเราคงได้ยินข่าวแล้วว่า วันนี้ที่โรงประมูลชาหลิน มียาล้ำค่าที่ยอดเยี่ยมที่สุดอยู่ในมือของเรา ยาพวกนั้นถูกมอบให้เรานำออกมาประมูลเป็นจำนวนมาก ซึ่งฤทธิ์ของมันนั้นยิ่งกว่าน่าพึงพอใจ เอาล่ะ อย่ามัวแต่คุยกันเลยขอรับ พวกท่านทุกคนคงสนใจกันแล้วว่า ยาพวกนี้ออกฤทธิ์ยังไงบ้าง งั้นอย่าเสียเวลาไปมากกว่านี้เลยขอรับ โรงประมูลชาหลินของเราขอเสนอยาเม็ดแรกที่เราจะนำออกมาประมูล เอาขึ้นมาได้เลย ผู้ทำการประมูลประกาศเสียงทุ้ม เหล่าผู้คนที่เอะอะอึกทึกกันอยู่ก็พลันเงียบเสียงลง ทุกคนจ้องมองขึ้นไปบนเวทีด้านหน้า และจ้องมองของที่ถูกนำขึ้นมาโดยไม่ละสายตาเลยแม้แต่น้อย โดยมีหญิงสาวที่น่ารักทรงเสน่ห์คนหนึ่ง เดินส่ายสะโพกถือถาดสีน้ำตาลขึ้นมาบนเวที ในขณะเดียวกัน ผู้คนด้านล่างก็ไม่ได้สนใจเลยว่า สาวสวยคนนั้นจะยั่วยวนแค่ไหน เพราะสายตาของพวกเขาจดจ้องอยู่แต่กล่องไหมทองเล็กๆที่วางอยู่บนถาด นี่คือยาเพิ่มพลังวิญญาณ เมื่อกินเข้าไปแล้ว มันจะทำให้พลังวิญญาณของผู้ที่กินเพิ่มขึ้นชั่วคราว ทำให้สามารถทะลวงระดับขั้นพลังวิญญาณได้ ยานี้จะออกฤทธิ์นาน1วัน และภายในวันนั้น ผู้ที่กินจะมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่ไม่เคยเอาชนะได้มาก่อนด้วย ถึงแม้มันจะมีฤทธิ์อยู่แค่1วัน แต่มันก็ประเมินค่าไม่ได้ เมื่อใช้ในเวลาที่คับขันที่สุดเพื่อรักษาชีวิตของพวกเราเอาไว้ ผู้ทำการประมูลได้อธิบายอย่างเป็นมิตรว่าใช้อย่างไรถึงจะได้ผลดีที่สุด และการแนะนำสินค้าตัวนั้นก็ทำให้ฝูงชนด้านล่างพากันบ้าคลั่ง ยิ่งพลังวิญญาณของพวกเขาสูงขึ้นมากเท่าไหร่ ความเร็วในการเพิ่มพลังวิญญาณของพวกเขาก็ยิ่งช้าลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้คนมากมายต่างก็ติดอยู่ในขั้นเดิมมาหลายปี และบางคนก็ติดอยู่นานเกิน10 ปี ซึ่งการพัฒนาที่ช้าเหมือนหอยทากมาหลายปีนี้ ก็ทำให้คนมากมายสิ้นหวัง และโอกาสนี้ที่จะทำให้พวกเขาได้พลังที่ปรารถนา แต่ไม่เคยได้มาก่อนนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ยั่วใจมากๆ แต่สิ่งที่ดึงดูดใจได้มากที่สุดก็คือ สิ่งที่ผู้ทำการประมูลบอกพวกเขา ยานี้จะสามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างการต่อสู้ หรือว่าการเดินทาง ยาที่สามารถทำให้ผู้ใช้มีพลังเพิ่มขึ้นได้ในทันที คือสมบัติล้ำค่าที่ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้อย่างแท้จริงยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 566 การประมูลสำหรับเศรษฐี ตอนที่ 5 ยาเช่นนี้อาจจะไม่ล่อใจคนธรรมดาทั่วไปมากนัก แต่เมื่อเอามาวางตรงหน้าศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวแล้ว มันก็กลายเป็นอาวุธให้พวกเขาอวดพลังของตนเองได้ ในหนึ่งวัน พวกเขาจะได้รับพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน และยานี้จะสามารถช่วยพวกเขาให้ออกจากสถานการณ์ตึงเครียดในงานล่าวิญญาณในอนาคตได้ สวรรค์ย่อมรู้ว่ามันมีความหมายมากเพียงใดต่อเหล่าศิษย์ที่เพิ่งผ่านงานล่าวิญญาณที่โหดร้าย ที่ซึ่งพวกเขาถูกสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเล่นงานเอา กี่ครั้งแล้วที่พวกเขาต่างก็พบว่า พวกเขามีพลังไม่พอ และจำต้องวิ่งหนีจากพวกสัตว์อสูรด้วยความกลัว นอกเหนือจากนั้น พวกศิษย์ก็รู้ว่าเพื่อนศิษย์ของพวกเขามากมาย ได้เสียชีวิตไปในงานล่าวิญญาณ เนื่องจากมีพลังวิญญาณที่ไม่เพียงพอ ซึ่งยาเพิ่มพลังวิญญาณนี้จะกลายมาเป็นเครื่องรางที่จะช่วยชีวิตพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัยเลย การเพิ่มพลังวิญญาณขึ้นในทันทีนั้น จะช่วยเพิ่มความเร็ว ความคล่องแคล่ว และความว่องไวของพวกเขา ให้มีมากขึ้นจนถึงขีดสุด เมื่อเผชิญกับอันตราย พวกเขาจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษ จนสามารถหลบหนีและเอาชีวิตรอดได้ มันแทบจะเป็นเวลาเดียวกับที่ผู้ทำการประมูลแนะนำสินค้าจบ บรรดาศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวที่ด้านล่าง ก็ไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้อีก และเริ่มกระวนกระวายใจจนนั่งไม่ติด พวกเขาพากันชะเง้อคอดูและเงี่ยหูคอยฟังราคาเริ่มต้น กระตือรือร้นจะเสนอราคา เพื่อประมูลยาที่มหัศจรรย์นี้ ถ้ามียาเพิ่มพลังวิญญาณอยู่ในมือ พวกเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกสัตว์อสูรฆ่าในงานล่าวิญญาณในอนาคตข้างหน้า อีกทั้งจะสามารถได้รับพลังเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษ เหนือเพื่อนศิษย์ของพวกเขาในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดด้วย ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ได้แค่วันเดียวก็ตาม แต่พวกเขาก็จะสามารถล้มสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกว่า ที่โดยปกติแล้ว พวกเขาไม่กล้าจะเผชิญหน้ากับมันเลยด้วยซ้ำ และหลังจากนั้น พวกเขาจะได้รับหินวิญญาณที่มีคุณภาพดีขึ้น ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาได้คะแนนในงานล่าวิญญาณได้ดีขึ้นด้วย ซึ่งมันจะทำให้พวกเขาได้รับส่วนแบ่งทรัพยากรของสำนักศึกษาเฟิงหัวเพิ่มมากขึ้น และมันยังทำให้พวกเขาอยู่ในสำนักศึกษาเฟิงหัวได้ง่ายขึ้นอีกมากด้วย จำนวนของยาเพิ่มพลังวิญญาณที่เรามีสำหรับการประมูลในครั้งนี้ มีทั้งสิ้น 5 เม็ด ทุกเม็ดจะมีราคาตั้งต้นที่ 50,000 ตำลึง เอาล่ะ เรามาเริ่มประมูลยาเม็ดแรกกันเลยดีกว่า เมื่อเห็นความกระตือรือร้นของฝูงชนด้านล่าง ผู้ทำการประมูลที่ยืนอยู่บนเวทีก็แอบโล่งใจ เขานึกถึงคำเตือนก่อนการประมูลของเหอฉางเล่อแล้ว ก็รู้สึกมีแรงกระตุ้นขึ้นมา โห เม็ดละ 50,000 ตำลึง ถ้าเราขายได้ทั้งหมดก็หมายความว่าเราจะได้อย่างน้อย 250,000 ตำลึงใช่ไหม เชียวชูพูด พร้อมกับเลียริมฝีปากที่แห้งผากของเขา ส่วนเฟยหยานก็ส่งสายตาดูถูกให้เขาและพูดว่า 250,000 ตำลึงงั้นหรือ เจ้าเนี่ยมันซื่อบื้อสุดๆจริงๆเลย เมื่อได้ยินดังนั้น เชียวชูถึงกับกระพริบตาปริบๆ ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร ลานด้านล่างก็พลันเอะอะขึ้นมาทันที 60,000 70,000 100,000 ผู้เยาว์มากมายต่างลุกขึ้นจากที่นั่งคนแล้วคนเล่า ทุกคนต่างก็สวมใส่ชุดเครื่องแบบของสำนักศึกษาเฟิงหัว โดยไม่เว้นสักคนเดียว ในฐานะที่เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียง ว่ามีแต่พวกคนรวยเป็นลูกศิษย์ พวกคนที่สามารถใส่ชุดเครื่องแบบของสำนักศึกษาเฟิงหัว ก็เท่ากับสวมตราสัญลักษณ์ที่อวดตัวว่า มีตระกูลที่ร่ำรวยมหาศาล และมีอำนาจหนุนหลังพวกเขาอยู่ เงินแค่หมื่นหรือแสนตำลึงนั้น ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกเขาเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าสิ่งที่พวกเขาซื้อมาจะช่วยชีวิตพวกเขาได้ เงินเหล่านี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรคำนึงถึงเลยแม้แต่น้อย ในช่วงพริบตาเดียว ราคาของยาเพิ่มพลังวิญญาณเม็ดแรก ก็พุ่งขึ้นไปถึง 120,000 ตำลึงแล้ว เชียวชูก็ทำตาโตจนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า สวรรค์โปรด ราคาประมูลกระโดดขึ้นไปหลายหมื่นแล้ว นี่พวกเขากำลังพูดถึงเม็ดทรายกันอยู่หรอเนี่ย ไม่นานนัก ยาเพิ่มพลังวิญญาณเม็ดแรกก็ถูกประมูลไปโดยศิษย์คนหนึ่งของสำนักศึกษาเฟิงหัว ด้วยราคา 130,000 ตำลึง หลังจากการทุ่มเทเงินจำนวนมหาศาล ผู้เยาว์คนนั้นยังยืนอย่างยินดี และโบกมืออย่างภูมิใจให้กับเหล่าผู้เยาว์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวคนอื่นๆที่อยู่ในโรงประมูลด้วย การกระทำของเขานั้นยั่วยุทุกคนที่อยู่ที่นั่น เติมเชื้อเพลิงลงไปในหัวใจของผู้เยาว์คนอื่นๆทุกคน เพราะพวกเขาต่างก็มาจากสำนักศึกษาเดียวกัน พวกเขาจึงรู้ว่าจะแพ้อีกไม่ได้แล้ว ระดับความสามารถของพวกเขาขึ้นอยู่กับว่าพวกเขามีพรสวรรค์มากแค่ไหน และพวกเขาไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงนั้นได้ แต่เมื่อเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบความร่ำรวยแล้วล่ะก็ พวกเขาก็ไม่พ่ายแพ้กันง่ายๆเช่นกัน หลังจากที่ผู้เยาว์คนแรกประมูลชนะยาเพิ่มพลังวิญญาณเม็ดแรกไปได้ และด้วยการยั่วยุเสียดสีที่เหลือทนของเขา การประมูลที่ดำเนินต่อหลังจากนั้น ก็กลายเป็นสงครามการเสนอราคาอันดุเดือดระหว่างบรรดาศิษย์ที่ร่ำรวยจำนวนนับไม่ถ้วน จากยาเม็ดที่2เป็นต้นไป ราคาของยาเพิ่มพลังวิญญาณแต่ละเม็ดก็เกิน 150,000 ตำลึงทุกเม็ดเลย ทำเอาพวกคนที่ไม่ได้อยู่ในตระกูลอำนาจอื่นๆ ตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่า ยานี้มันเกินกำลังของพวกเขาไปมาก